สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุฑามาศแหวนวงศ์ เป็นแม่ของนักศึกษา นางสาวเวทัยแหวนวงศ์ค่ะ ค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือรู้สึกดีใจ ตื้นตันใจ บวกกับความห่วงใยนะคะ ที่ได้เห็นหน้าของบุตรสาว สิ่งแรกเลยที่อยากจะให้สิ่งดีๆกับบุตรสาวก็คือ น้ำนมที่ออกจากเต้าของความเป็นแม่ และดีใจที่สุดกับการที่ได้กอดลูกสาวให้ได้ดื่มนมจากเต้า แม่มีความรู้สึกว่ามีความสุขที่สุดไม่สามารถที่จะพรรณนาได้ค่ะ ส่วนการที่จะตื่น สองถึงสามชั่วโมงมาให้บุตร มาให้นมบุตรสาวนั้น ก็เป็นเรื่องที่คุณแม่คิดอยู่แล้ว เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของคุณแม่ที่จะต้องคอยดูแลการเจริญเติบโตของบุตรสาวอยู่แล้ว เป็นหน้าที่ที่จะทำอย่างไรบุตรของเราจะได้เติบโตแข็งแรง ทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็สติปัญญาด้วยค่ะอ๋อ ตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่ก็คิดวางแผนเอาไว้แล้วว่าเมื่อบุตรคลอดออกมาแล้ว คุณแม่จะเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไร ปรับตัวอย่างไรนะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าสามเดือนแรกนะคะที่คลอดบุตรออกมาเนี่ยคุณแม่ให้นมด้วยตัวเองนะคะตลอดไม่ต้องปรับตัวอะไรนะคะหลังจากนั้นมาคุณแม่ไปทำงานนะคะ ก็ฝึกให้บุตรดื่มนมจากขวดบ้างนะคะ ในช่วงพักเที่ยง คุณแม่ก็จะกลับมาให้นมบุตรนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่ทำอย่างนี้เป็นประจำมาจนตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ จะเป็นการให้นมจากจากเต้าของคุณแม่แล้วก็นมจากนมนมกระป๋องนะคะ จากนมขวดดูดนมจากขวดสลับกันนะคะ นี่คือระยะเวลาหนึ่งปีที่ที่เลี้ยงลูกนะคะ ไม่ไม่ได้ปรับตัวอะไรมาก เพราะว่าเราวางแผนเอาไว้ตั้งแต่เราตั้งแต่รู้ว่าลูกอยู่ในครรภ์แล้วค่ะ อ๋อค่ะ ปัญหาการให้นมบุตรของคุณแม่นะคะ ส่วนนมจากอกของคุณแม่หรือนมจากเต้าคุณแม่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นมเพียงพอสำหรับให้บุตรนะคะหรือลูกนะคะ ปัญหาที่พบก็คือปัญหาที่คุณแม่ให้ลูกดื่มนมจาก นมขวดนะคะ คือนมบางยี่ห้อเมื่อเมื่อลูกดื่มเข้าไปแล้วมันไม่เข้ากับสภาพร่างกายของลูก ก็ทำให้ท้องอืด ลูกร้องไห้นะคะ โยเยไม่มีความสุขนะคะ คุณแม่ก็ ปรับเปลี่ยนโดยการเปลี่ยนยี่ห้อนมชนิดนั้น ก็ปรับเปลี่ยนเรื่อยๆจนกว่าที่จะเข้ากับ สภาพร่างกายของลูกได้ นะคะ ก็นี่คือวิธีแก้ปัญหาคือปรับเปลี่ยนยี่ห้อนมไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เข้ากับสภาพร่างกายของลูกนะคะ
ค่ะจากการฟังสิ่งที่คุณแม่ได้บอกเล่าเรื่องราวมานะคะ ก็ทำให้ทราบได้เลยค่ะว่าการเป็นแม่นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เพราะว่าการเป็นแม่นั้นจะต้องมีความอดทน มีความพยายาม รวมทั้งมีความพร้อมในด้านต่างๆ ในการที่จะเลี้ยงดูคนคนหนึ่งให้เติบโตมาเป็นอย่างดี จะต้องมีการปรับตัวตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงคลอดออกมา ก็ต้องมีการปรับตัวในการให้นมหรือว่าการจัดสรรเวลา ให้สมดุลนะคะในการทำงานรวมทั้งการเลี้ยงดูลูก ดังนั้นสิ่งที่ฉันรู้สึกเป็นอย่างแรกนะคะ ก็คือรู้สึกอยากที่จะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ ที่ได้เลี้ยงดูลูก อย่างฉันนะคะ ให้เติบโตมาจนถึงขนาดนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ